หน้าร้อนอย่างนี้นะคะแว่นตากันแดดเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลย วันนี้นะคะ ขออนุญาตพาเพื่อนๆมา ที่ร้านแว่น แห่งใหม่นะคะ ในตลาดน้ำขวัญเรียมของเราฝั่งนี้นะคะ เป็นร้านแว่นเปิดใหม่ ในนี้ก็จะประกอบไปด้วย มีทั้งแว่นตาแฟชั่นนะคะ กันแดด แล้วก็แว่นตาสายตานะคะ และที่นี่ก็ทันสมัยมากนะคะ เราจะมี เครื่องมือวัดสายตานะคะ มีทั้งเป็น เครื่องนะคะในเครื่องวัดนะคะ ซึ่งจะมีความแม่นยำมากเลยนะคะ แล้วก็ทันสมัยนะคะ แล้วก็มีเครื่องชำระล้างทำความสะอาดแว่นตานะคะครบวงจรที่นี่ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะคะ จะเห็นได้เนี่ยมี Ray-Ban นะคะ มี Yves Saint Laurent นะคะ แล้วก็มีของ Moschino มีของ Vogue นะคะ ซึ่ง ก็แล้วแต่นะคะที่เราจะเลือกเมื่อสักเมื่อสักครู่ลองไปแล้วสุดฤทธิ์ที่เก๋เลยเท่ทันสมัยมากเลยเดี๋ยวต้องไปคุยกับพี่เจ้าของร้านว่าอันเนี้ยคืออะไร นะคะเดี๋ยวถามพี่ว่าอันนี้คืออะไร น่าจะเป็นเลนส์แต่มันเป็นเลนส์อะไรมันมีหลายสีจังนะคะ พี่เจ้าของร้านนะคะ คุณหนุ่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับ
ครับผม
ตลาดน้ำ
ฮะ
ขวัญเรียม ที่ร้านเป็นไงบ้างคะ
ก็มีการตอบรับที่ดีครับ ก็ เราได้นำตัวเลนส์เทคโนโลยีของเยอรมันมาขายนะฮะแล้วก็มีกรอบแว่นที่ราคาไม่สูงนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติของกรอบกรอบแว่นร้านเรานี่เราจะเน้นเป็นแว่นที่ค่อนข้างจะเป็นเนื้อ ที อาร์ ร้อยหรือพลาสติกที่มันยืดหยุ่นได้นะฮะเนื้อมันจะหักได้นะฮะแล้วก็ตัวนี้มีความแข็งแรงทนทานราคาไม่สูงนะครับ อย่างอยู่ตามศูนย์การค้าเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวละ ห้าหกพัน บาท อันนี้เราขายอยู่ที่ตัวละ สองพัน บาท นะฮะแล้วก็มีการตรวจวัดสายตาด้วยระบบ สาม สาม ดี นะฮะดิจิตอลแล้วก็จะมีการตรวจวัดประกอบรอรับได้เลยนะฮะ
อันนี้นั่งทับก็ไม่ไม่ไม่เป็นอะไรเลยนะคะนั่งทับไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเลยฮะ กรอบที่ร้านมีการการันตีด้วยนะฮะมีมีการเปลี่ยนเคมให้ถ้าเกิด เสียภายในหนึ่งปีหักลอกอะไรนี้เราเปลี่ยนเคมให้ใหม่หมดเลยฮะ ก็มีการดูแลรับประกันหลังการขายครับ
แล้วเลนส์ล่ะคะเห็นบอกว่าเลนส์เลนส์เนี่ยมันจะมีหลายแบบมากเลย มันต่างกันยังไงคะที่เลนส์
ใช่ฮะ เลนนี่เรามีการ present ให้ดูผ่านหน้าจอ เลนส์นี่เรา อย่างลูกค้านะฮะถ้าถ้าต้องการเป็นเลนส์ที่ออกแดดแล้วเปลี่ยนสีได้ ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะ บอกบอกบอกลูกค้าได้เลย โดยที่เราไม่ได้พูดแค่ปาก
อันไหนที่
เราให้เขาเห็นภาพได้เลย
ขอให้คุณดูกันแดด
อันนี้คือ
อันนี้คือแดดจัด
ใช่ อันนี้คือออกแดดแล้วเลนส์มันจะดำ นะฮะ แต่ถ้าอยู่ในที่ร่มเลนส์มันจะขาว
อื
ใช้กรองแสงหน้าคอมพิวเตอร์ได้
ม
ออกแดดเป็นกันแดดได้ด้วยนะฮะ
อืม
เป็น two in one ตัวนี้เรียกว่า
อืม
Transition หก ตัวใหม่
อือหือ
นะฮะ มีการปรับเปลี่ยนโดยอัตโนมัติ โดยที่ ตัวคนใส่เนี่ยจะสบายตา นี่เขาไม่รับรู้เลยว่าแสงแดดนี่มันเข้ามาในลูกตาแล้ว
แล้วราคาประมาณเท่าไหร่คะเลนส์อย่างเงี้ย
ราคาตัวนี้จะเริ่มต้นที่คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ ตัวนี้ราคาถือว่าไม่สูงเลย
เฉพาะเลนส์
นะ เฉพาะเลนส์ฮะอ่า
อืม
อันนี้ราคาที่ตลาดน้ำขวัญเรียม เรามีที่ร้านอยู่ที่ศูนย์การค้าด้วยที่ศูนย์การค้าเราขายอยู่ที่คู่หนึ่งสามพันห้า
อืม
อันนี้เราจัดรายการอยู่ที่คู่หนึ่งพันห้าร้อยบาท
อื
ก็สามารถได้เลนส์เป็นตัวนี้เลยนะฮะ
ม อืมแต่กรอบต่างหาก
ใช่ครับ
อย่างนี้ถ้าสมมติเรามีกรอบอยู่แล้วแล้วแค่จะเปลี่ยนเลนส์เข้ามาที่นี่ได้ไหมคะหรือว่าต้องซื้อกรอบที่นี่ด้วย
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ความสะดวกเลยจะซื้อแต่กรอบอย่างเดียวก็ได้
อืม
หรือว่าจะเอากรอบมาเปลี่ยนเลนส์ก็ได้ หรือจะซื้อทั้งกรอบทั้งเลนส์เลยก็ได้
อืม อืมแล้วถ้าซื้อทั้งกรอบทั้งเลนส์นี่ลดราคาอีกไหมคะ
ลดราคาอยู่แล้วฮะ
อ๋อ
ก็จะมี อย่างแว่นเนี่ยเราจะลดราคาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางตัวก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางตัวก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วตอนนี้
เดี๋ยวนี้ก็จะนิยมเป็นทรงอ่ากลมใหญ่ๆเอ่อกลมรู้สึกจะเป็นแบบนี้ฮะ
โอ้
แนวนี้กำลังมา
ต้องปราบเซียนเลยนะคะเพราะว่าแบบว่าคุณต้องหน้าตาดีประมาณหนึ่งเลยนะคะหรือไม่ก็ต้องมีอะไรนะหน้าตาเป็นเอกลักษณ์
ใช่ ใช่ถึงจะใส่ทรง
ไม่งั้นจะใส่ใส่ไม่ขึ้นนะคะดิฉันยังไม่ค่อยกล้าลองเลยค่ะกลัวขำนะคะดิฉันก็ขออนุญาต
แล้วก็จะเป็นทรง
เอามาชมเฉย
ทรงแนวแนวนี้ก็จะจะกำลังนิยม
ๆอืมอันนี้พออันนี้พอไหวนะคะเพราะว่ามันไม่ค่อยดูเป็น
กำลังนิยม มันจะออกแนววินเทจนะช่วงนี้
อ่าค่ะ อันนี้คือแว่นสายตาได้ทั้งยาวทั้งสั้นใช่ไหมคะตรงเนี้ย
ใช่ครับได้ทั้งยาวทั้งสั้นเลยฮะ
และกรอบนี่แถวๆนี้จะอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ด้านหน้านี่จะจัดรายการทั้งกรอบทั้งเลนส์นะฮะ อยู่ที่
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
อืม
ตัวเลนส์นี่จะเป็นเลนส์ Harsh Multicoat ตัดแสงไฟแสงสะท้อนให้เลยนะฮะ
อืม อืม
ย่อบางให้ หนึ่งจุดห้าหก ด้วย
อืมน่าสนใจน่าสนใจ
ใช่
ตัวที่เมื่อกี้ที่ให้ดูอะค่ะตัวที่ว่า
เนี่ยมันมันมันทั้งหมดเลยฮะทำได้หมดเลย
ทำได้หมด
ใช่ฮะ
แล้วถ้าเกิดแบบเนี้ยอย่างนี้เลยแล้วก็ใส่เลนส์เลนส์
เลนส์
ตัดแสง
ตัดแสงเปลี่ยนสีใช่ไหมครับ
อ่ะฮะ
ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท
ทั้งเลนพร้อมเลนพร้อม
ใช่ ทั้งกรอบทั้งเลนส์เลยครับ
แล้วอันเนี้ยฮะมันคืออะไร
อันนี้จะเป็นตัวอย่างสีเลนส์ฮะ
มันถึงแว่นเป็นแว่นกันแดดเนี่ยนะคะ
ใช่ เราก็เลือกสีได้ เราจะสีไหนก็ได้ เราสามารถทำออกมาได้ทุกสี
อือหือ
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างสีเท่านั้นเอง แต่จุดจุดสำคัญของเราก็คือว่าเราได้นำเทคโนโลยีของการตรวจวัดสายตาระบบ สาม ดี มาใช้นะ ก็คือจะเป็น อ่าจะเป็นจะเป็นชุด โฟร์ด็อปเตอร์ นะฮะตัวนี้การวัดสายตานี่ค่อนข้างจะแม่น แม่นยำมาก มันจะแม่นยำกว่าการที่ที่ใช้ใช้เลนส์เสียบธรรมดา เพราะตัวนี้มีคอมพิวเตอร์อ่านด้วย แล้วก็มี โฟร์ด็อปเตอร์ ในการวัดนะฮะ
อืมแม่นยำ
จะจะให้ลองไปนั่งดูไหมฮะ
คิดอยากเหมือนกันนะคะแต่ทีนี้กลัวจะรู้ความลับเพราะว่าตอนนี้ <laughs> ว่าสายตาเป็นสายตาลักษณะไหนนะคะก็เลย
ฮะ
ก็แอบแอบอยู่เมื่อกี้ยังว่าน่าลองกันนะเนี่ยแต่
ไม่เป็นไรรู้ไว้ก็ได้ เพราะว่าเอ่อ
โอเคโอเคโอเค
การการทำตลาด
ถ้า ถ้าบอกว่าเท่าไหร่
ได้ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองลองลองดูนะฮะแล้ว แล้วทุกอย่างเป็นไฮดรอลิกนะครับอันนี้ แล้วก็เอาเอาหลังพิงไปเลยครับ เพราะการตรวจวัดสายตาของเราได้ได้ได้มาตรฐาน เดี๋ยวเอาคางวางตรงนี้นะ เห็นไหม โอเคหน้าผากชิดเลยนะครับ
ชัดเจนไหม
เอ่อ
ลองไล่ตั้งแต่แถวด้านบนเลยครับ
เก้าสองสี่ศูนย์
ครับ
หนึ่งหกสองห้าแปดสามเจ็ดสี่
ครับ แสดงว่าด้านนี้ไม่มีสายตาครับ แล้วถ้าเป็นระดับนี้ล่ะ
E Z
ครับ ลงมาอีกครับ
S เอ่อ D S K E R O P แถวที่หนึ่งสองสามสี่อะค่ะ ก็โอเค นิดหน่อย หมายความว่าปกติหรืออะไรเหรอ ไม่ใส่แว่นไม่ใส่แว่นที่ไม่ หมายถึงยังไงอุปกรณ์หาย เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ วัดสายตามาเรียบร้อยปกติค่ะทีนี้ <laughs> ทีนี้จะมาคุยกับพี่หนุ่มเกี่ยวกับร้านว่าพี่หนุ่มเนี่ยเห็นเมื่อสักครู่บอกว่ามีร้านอยู่แล้วแล้วแล้วมาเจอที่นี่ได้ไงคะ
มีร้านอยู่แล้วฮะ เอ่อพอดีเพื่อนๆแนะนำมาขายแล้วรู้จักกับ กับกับเพื่อนที่ขายอยู่ก่อนหน้านี้แล้วเขาบอกว่า คนค่อนข้างเยอะลองมาเปิดดูสิพี่เผื่อจะ เผื่อจะได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นเราก็ ก็เลยมาตามเขา
และร้านที่ว่าก่อนหน้านี้อยู่ที่ไหนพี่
อยู่ที่ห้าง The Walk ฮะ The Walk ราชพฤกษ์ครับ
เดอะวอล์กราชพฤกษ์
ใช่ฮะ
แล้วก็ที่นี่เป็นที่สอง
ที่นี่เป็นที่สองครับ
ร้านร้านที่ร้านร้านที่ราชพฤกษ์นี่เปิดทุกวันไหมคะพี่
ร้านร้านนั้นเปิดทุกวันครับผม
แล้วพี่ก็อยู่ที่นู่นและเสาร์อาทิตย์ก็พี่มาอยู่นี่เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ
ใช่ครับ
ที่ชมเว็บไซต์ของเรานะคะอยากมาร้านนี้นะคะและได้เจอพี่หนุ่มด้วยก็มาเสาร์อาทิตย์แต่ถ้าไม่สะดวกวันธรรมดาก็ร้านอยู่ที่ไหน
ไปที่นู่นได้เลยครับ The Walk ราชพฤกษ์พระรามห้าครับ
The Walk ชั้นอะไรคะ
ชั้นหนึ่งเลยฮะ
อ่าชั้นหนึ่งเลย ยังไงก็แต่ถ้าสะดวกมานี่ก็ได้ที่นี่ที่นี่มีส่วนลด
ใช่ที่นี่มัน
ที่นู่นไม่มีส่วนลดนะคะถ้ามาที่นี่จะได้ส่วนลดนะคะยังไงก็มาร้านพี่หนุ่มอยู่อยู่ที่ตลาดน้ำฝั่งไหนคะเนี่ย
ใช่ อยู่อ่า
ฝั่งเหนือ
ฝั่งเหนือ
อ่าฮะเข้ามาทางถนนเสรีไทยหกสิบนะคะ ซึ่งเดี๋ยวตอน บ่ายๆเราจะพาเพื่อนๆไปชมเส้นทางการเข้ามาหาพี่หนุ่มกันว่าเดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายขึ้นขนาดไหนนะคะถ้ามาจากทางถนนเสรีไทยหกสิบนะคะ ที่จอดรถนะคะด้วยความที่ว่าตลาดเราหนาแน่นที่จอดรถเราจะขยายพอจะขยายเสร็จเนี่ยเราก็เลยต้องมี
ครับ
การบริการลูกค้าโดยการเราจะมีรถ ไปรับจากที่จอดรถแล้วก็พาเข้าตลาดเดี๋ยวตอนช่วงบ่าย
ครับ
แดดอ่อนลงสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเขาจะพาเพื่อนๆนะคะชม วิธีการเข้ามาหาพี่หนุ่มกันนะคะว่าจะมาหาพี่หนุ่มได้ยังไงนะคะ
ครับ
ยังไงวันนี้ต้องอยากให้พี่หนุ่มชวนเพื่อนๆแวะเวียนกันมาหาพี่หนุ่มที่ตลาดน้ำขวัญเรียม
ก็ถ้า ลูกค้าท่านใดนะฮะหรือว่าเพื่อนๆที่อยู่แถวๆนี้นะฮะ ก็แวะมาใช้บริการได้นะครับว่าเพราะว่าร้านแว่นของเรานี้เปิดใหม่เราจะให้ส่วนลดค่อนข้างสูงนะฮะแล้วก็ทั้งกรอบทั้งเลนส์ในคราวเดียวกันเลยแล้วก็มีการการันตีรับประกันตรวจวัดสายตาประกอบรอรับได้เลยนะฮะแล้วก็การันตีให้สามเดือนรับกันความพอใจทุกกรณีเปลี่ยนฟรีหมดครับ ครับขอเชิญแล้วกันนะครับ
แล้วพบกันค่ะ